มาครับคุณผู้ชม Yaris นะฮะ Yaris แฮชแบ็ก5ประตูสีบรอนซ์เงินนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะหลายคนถามหามาเยอะเลยนะครับวันนี้คลิปนี้มีให้ชมกันแล้วที่สำคัญเลยคุณผู้ชมครับเลขไมล์ 32,000 โลคุณผู้ชมได้ตัวท็อปสุดนะฮะผ่อนแค่ 6,600 ที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมคันนี้เดิมทั้งคันคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับงัดทุกซอกทุกมุมให้ดูครับเดิมแท้ 100% ไมล์ 32,000 ผ่อน 6,600 ใครตามหาอยู่ครับตัวท็อปเบาะหนังแบบนี้จอ touch screen แอร์ออโต้กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยหมดแล้วที่ปลาฉลาม shark fin ออปชั่นแบบจัดเต็มเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับเล็กกระทัดรัดผ่อนถูกประหยัดน้ำมันจัดมาครับตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะฮะพาคุณผู้ชมมาดู Yaris แฮชแบ็กที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะ หลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะเลยว่า Yaris สีบรอนซ์เงินเนี่ยไม่เห็นไม่ค่อยมีเลยนะมีเข้ามาบ้างไหมนะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆครับคุณผู้ชมครับ ใครที่หา Yaris สีบรอนซ์เงินอยู่ผมบอกได้เลยนะ ว่ารถสีบรอนซ์เงินเนี่ยบางคนมองว่าแก่บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่พอมันอยู่ใน Yaris นะครับสวยเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยอย่างด้านข้างนะครับ จะเป็นในเรื่องของAll New Altis นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนมากเนี่ยสีบรอนซ์เงินจะเป็นรถหน่วยงานใช้กันในจำพวก Altis นะครับแต่พออยู่ในรถ Altis เนี่ยมันดูแบบว่าธรรมดาทั่วไปเพราะเราเห็นกันเยอะแล้วนะแต่พอหันมาดูที่ Yaris คุณผู้ชม เป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากสำหรับ Toyota Yaris นะครับในเรื่องของรถที่เป็นสีบรอนซ์เงิน และทีเนี้ยมันดูไม่แก่แล้วพอมันดูไม่แก่ในเรื่องของการเขาเรียกว่าสไตล์ของรถด้วยนะครับรถ Yaris เนี่ยมันดูเป็นรถที่แบบว่ารถวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับรถที่รถเล็กนะเรียกว่ารถเล็กเครื่องยนต์1,200นะครับมันทำให้ดูรถเนี่ย กับการที่เราไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะสำหรับสีบรอนซ์เงินที่มันออกมาทั้งหลายนะครับเราไม่ค่อยได้เห็นด้วย มันก็ทำให้ดูแปลกตาทำให้ใครหลายคนเนี่ยตามหา Yaris ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับ Yaris แฮชแบ็ก5ประตูครับ 1.2 G Plus นะครับเป็นตัว G Plus ปี 2019 นะฮะ G Plus เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าล้อแม็กนะครับลายแบบนี้เป็น two-tone นะครับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนะฮะปุ่ม push start เบาะหนัง เสาอากาศ shark fin มีให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว ระบบเขาเรียกว่าระบบปลดล็อกกุญแจนะครับก็เป็น Smart Keyless นะครับนี่คือ Yaris ตัวท็อปสุดณปี 19 ตอนนั้นนั่นเอง เป็นตัว G Plus นั่นเองนะครับราคาไม่แรงด้วยที่สำคัญคันนี้เลย สีบรอนซ์เงิน สีที่ค่อนข้างจะหายาก ที่สำคัญอีกหนึ่งข้อครับ เลขไมล์ครับ ไมล์แค่ 32,000 โลคุณผู้ชม Yaris แฮชแบ็กนะคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ 389,000 เอาไปเลยนะครับ 389,000 เอาไปผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณ 6,600 นะฮะ 6,600 บาท คุณผู้ชมได้รถตัวท็อป ได้รถไมล์ 32,000 โล ได้รถปี 19 นะครับ รถแค่ 5 ปีสำหรับรถยนต์มือ2นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สมรรถนะดีเยี่ยมสำหรับ Toyota Yaris นะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์เนี่ย มันจะไม่แรงเท่า Vios มันจะไม่ตอบโจทย์เท่า Altis ในเรื่องของอัตราการเร่งทั้งหลายนะครับ แต่ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ Yaris คือที่ 1 แล้วนะครับในกลุ่มของ รถที่ใช้น้ำมันนะครับ รถเครื่องยนต์สันดาปนั่นเองนะฮะ Yaris เบอร์ต้นๆเลยนะครับสำหรับการประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานนั่นเอง ในยุคที่น้ำมันแพงด้วยช่วงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ rate ผ่อนเนี่ยไม่แพงด้วย 6,600 บาท เดี๋ยวรถเนี่ยจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปดูในคลิป ใครสนใจครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปนี้ก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับไม่ติดไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าที่ด้านหน้าก่อนนะฮะเดี๋ยวพาไล่ดูรอบคันเหมือนเดิมนะครับแกะตะเข็บเม็ดอาร์คออกมาให้ดูนะว่ารถเดิมๆเป็นยังไงไมล์32,000 โลเนี่ยมันดูสมส่วนกันไหมกับสภาพตัวรถนะครับไมล์แท้ไมล์ไม่แท้ดูได้จากสภาพเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าตัวรถครับตามที่ผมแจ้งไปนะฮะตัวท็อปสุดครับไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับลูกแก้วกลมๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงนะฮะยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ Daytime Running Light นะมีตรงนี้ นะครับ Daytime Running Light ของ Yaris เรียกว่าไฟหรี่แล้วกันไฟหรี่เนี่ยจะเป็น LED นะครับจะส่องสว่างตรงนี้ด้วยส่วน Daytime จริงๆแล้วจะอยู่ตรงนี้ สำหรับ Yaris นะครับ Daytime จะเป็น LED เหมือนกันนะครับจะอยู่ช่วงกันชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะครับกันชนหน้านะฮะสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัดตกแต่งมาด้วยสีดำ gloss black ก็คือสีดำเงานั่นเองสีดำเมทัลลิกที่เราเรียกกันนะครับดำเงานั่นแหละนะเอาภาษาบ้านๆนะผิวพรรณรอบคันสวยงามครับคันนี้มาเดิมๆไมล์น้อยครับ 32,000 โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,600 ผมมองว่า ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งอยากขับในเมืองอะนะฮะอยากขับขี่กลับบ้านไปทำงานนะครับพาครอบครัวไปกินข้าวบ้างนะครับหรืออยากจะไปเปิดตลาดนัดเขาเรียกอะไรนะ เปิดท้ายขายของก็ได้เพราะว่าเบาะด้านหลังพับได้อีกต่างหากนะครับจุของได้จุคนได้สบายๆในเครื่องยนต์ 1,200 นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสีบรอนซ์เงินสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะฮะรถจะไม่เปื้อนเยอะนะครับหมายถึงว่า มันจะไม่เห็นริ้วรอยอะไรเยอะมากมายสำหรับสีบรอนซ์เงินนะครับมันดูแลรักษาง่ายพูดแบบนี้ละกันถ้าเป็นสีขาวจอดตากแดดนานไม่ดีนะครับต้องหาที่ร่มๆจอดให้เขาสีดำรอยขนแมวเยอะนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง2สีนี้ส่วนสีบรอนซ์เงินกบข้อด้อยทั้ง2สีที่ผมพูดมา ไปเกลื่อนเลยนะครับต้องบอกแบบนี้สีบรอนซ์เงินริ้วรอยไม่ค่อยมีถ้าลึกจริงๆก็เห็นนะครับแต่มันจะไม่เห็นเป็นรอยขนแมวนะครับส่วน พวกของเปื้อนอะไรต่างๆสีขาวเนี่ยโดนฝุ่นนิดหน่อยเปื้อนเลยนะครับสีบรอนซ์เงินดูแลได้ดีล้างเช็ดน้ำถูปกติใช้ได้นะครับส่วนยางนะผมไม่พูดถึงนะยางเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับยางอันนี้เป็นเดิมติดรถมาเป็น B19 นะครับมันปีลึกแล้วผมไม่ใช้แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับแม็กฮะ two-tone ปัดเงานะครับรมดำจากโรงงานนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะสำหรับตัว Yaris นะครับ Yaris ทุกโฉมเลยดิสคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับระบบเบรกเป็น ABS เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของความปลอดภัยเบรก ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD ขึ้นลงทางลาดชันนะครับตัวช่วยนะเขาเรียกว่า Hill Control นะครับก็มีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Yaris นะครับเพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนใครจะเอาไปขึ้นเขาลงห้วยได้นะ Yaris เนี่ยคนเอาไปขึ้นเขาเยอะแต่กำลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหปูดปาร์ตอย่างกับรถรุ่นพี่อย่างเครื่องยนต์ 1.5 เครื่องยนต์ 1.6 หรือเครื่องยนต์ 2,000 นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 1,200 แต่ได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมานั่นเองนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเรามาดูต่อเบ้าโช้คซุ้มล้อด้านในครับนี่เดิมๆเลยเบ้าโช้คฮะ mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับซุ้มล้อฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับก็มีในเรื่องของฝุ่นนะฝุ่นคราบขี้ดินนะครับขี้โคลนนะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเพราะว่ายังปรับสภาพไม่เสร็จนั่นเองนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด มือเปิดได้เป็นโครเมียมกันสาดมีให้เรียบร้อยแล้วส่วนกระจกมองข้างครับได้มาเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาเป็นสีดำด้วยนะครับก็ตัดกับสีตัวรถได้ดีนะครับนี่พร้อมๆแบบนี้กระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับกระจกเดิมๆเลยรถไมล์แค่ขออภัยรถไมล์แค่ 32,000 โลคุณผู้ชมฟิล์มนะครับ60 80 รอบคันนะดูจากความมืดทึบแล้วนะครับน่าจะเป็นบานหน้า 60 รอบคันเป็น 80 นะครับก็กันแดดได้ดีแต่ฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นขนาดดีอยู่แล้วเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูเลยแล้วกันนะกระจกด้านหน้าเดิมแท้หมดเลยนะครับเนี่ย ไม่มืดนะไม่มืด พอมองคือข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปข้างในไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ข้างในมองออกมาข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะทั้งกระจกบานหน้าบานข้างทั้งหลายนะครับเห็นไหมฮะใสกิ้งเลยแต่กลับกันนะฮะมองเข้าไปปุ๊บอ่ะมืดโอเคไหมคุณผู้ชมเคลียร์ clean clean นะครับไม่ต้องกังวลว่าฟิล์มจะมืดไปหรือเปล่านะครับภายในฮะได้มาเป็นเบาะหนังเดินด้าย stitching สีแดงแบบนี้สภาพเบาะสดมากคุณผู้ชมสวยๆเดิมๆเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากใช้งานน้อยคันนี้นะครับก็เขาเรียกว่า ไมล์เนี่ย32,000 โลสภาพภายในก็จะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะได้กิ๊บไปใช้นะครับไล่โครงสร้างให้ดูก่อนหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับเดิมๆไม่เคยขยับไล่ลงมาด้านล่างฮะแผ่นเพจครับปี 19 แท้ๆนะครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกสติกเกอร์ติดอยู่ครบถ้วนหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ฟังก์ชันฝั่งคนขับให้อีกทีหนึ่งฝั่งนี้ผมขอไล่โครงสร้างให้ก่อนนะครับประตูฮะฝั่งซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับนี่ตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์ค เดิมๆกลมๆคมๆนะฮะกับ Yaris ครับ 1.2G plus ปี 2019 ฮะคุณผู้ชมเลขไมล์ 32,000 โลกับราคาที่ขายเพียง 289,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์นะครับเอาไปผ่อนอยู่ 6,600 นะฮะสำหรับกลุ่มลูกค้านะครับอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับมีประกันสังคมนะพนักงาน เขาเรียกว่าพนักงานเอกชนอย่างเงี้ยนะครับเอาดอกเบี้ยพิเศษไปนะครับเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดแบบนี้เลยไฟท้ายเดี๋ยวผมพาไล่ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูด้านหลังก่อนกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับมือเปิดเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับงดงามเลยด้านหลังครับเบาะด้านหลังอาจจะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ยังพอเห็นสภาพรถอยู่เนาะเบาะแน่นๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดหลังคาฮะไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับถือว่าสวยงามมากสำหรับในเรื่องของภายในได้กิ๊บๆน้องๆป้ายแดงไปใช้นะครับผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก274 จุดนะครับนี่เปิดออกมาปุ๊บรอยคีบระบบโรงงานคุณผู้ชม รถทุกคันนะครับโตโยต้านะครับจะต้องมีตัวนี้รอยคีบระบบโรงงานนะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้ว รอยคีบระบบโรงงานนะครับคือรอยคีบที่ robot เนี่ยคีบตัวถังนะครับไปจุ่มสี แล้วมันจะทิ้งรอยนี้ไว้ต้องมีนะครับถ้าไม่มีคุณผู้ชมสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นน่ะโดนสาดสีพ่นสีอะไรมานะครับก็แบบนั้นก็ไม่แนะนำนะครับก็เข้ามาถึงตรงประตูนี้เลยนะไม่แนะนำเลยนะครับ เดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับดูให้สบายใจดูให้กับเหมือนว่าพี่ๆเนี่ยมาเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมาดูรถเองเลยนะครับแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับให้ได้เห็นกันชัดๆนะเพราะว่าพี่ๆบางคนนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะครับก็สามารถตัดสินใจได้จากการดูคลิปนะครับแล้วผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะมีบริการฝากเซ็นต่างจังหวัดนะครับได้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันใครสนใจนะครับผ่อนอยู่ 6,600 ตัว G Plus นะตัวท็อปสุดของปี 19 นะครับสวยๆเลยด้านหลังครับไฟท้ายเป็น Full LED ขออภัย ไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบ LED แบบ Light Guiding นะครับจะเป็นเม็ด LED เรียบร้อยแล้วส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับโลโก้ด้านหลังครับ Yaris Toyota นะครับแล้วก็ตัว G นะติดตั้งอยู่ครบถ้วนมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว2จุดอ่ะซูมไปใกล้ๆนี่เซ็นเซอร์ถอย2จุดพร้อมกับกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังครับกระจกหลังไล่ฝ้าครีบปลาฉลามเสาอากาศเป็นแบบ shark fin แบบนี้ สวยๆเดิมๆสำหรับตัวท็อปครีบปลาฉลามต้อง shark fin นะครับเสาอากาศนะครับกระจกหลังบานเดิมโตโยต้าผมไล่โครงสร้างหลังให้ดู เปิดออกมาปุ๊บนะครับไล่หัวน็อตก่อนคุณผู้ชมดูอันดับแรกเลยนะไมล์ 32,000 หลายคนตั้งคำถามแล้วคุณบิวไมล์แท้หรือเปล่าคุณดูโครงสร้างเป็นหลักด้วยนะครับนี่หัวน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่เคยขยับเลยหัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมกริบกริบแบบนี้เลยนะครับเนี่ยร่องน้ำฝนนะครับร่องน้ำนะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์นะครับเดิมๆคมกริบแบบนี้เลย งดงามมากคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับไฟท้ายก็เดิมๆครับไทยโคอิโตะ นะฮะเดิมๆจากป้ายแดงเลยครับนี่ร่องท้ายทั้งหลายเม็ดองเม็ดอาร์ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูต่อด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยแผ่นรองหลังเนี่ยแผ่นรองท้ายเขาจะมีมาให้แล้วสำหรับ Toyota Yaris นะครับเปิดขึ้นมามันจะมีหลายชั้นเลยนะเปิดยากนิดนึงแผ่นไม้อัดนะครับที่กันไว้ ยางอะไหล่นะครับของยาริสเนี่ยจะถูกปรับเป็นในเรื่องของชุดปะยางฉุกเฉินแทนเรียบร้อยแล้วเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถนะครับโครงสร้างด้านหลังดูยังไงครับเปิดแผ่นนี้ขึ้นมานี่ฮะสีน้ำมะพร้าวต้องเป็นสีขาวเปิดไข่แบบนี้พร้อมกับแผ่น damp นะครับด้านขวารถทุกคันจะต้องมีแผ่น damp แบบนี้นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้เขาเรียกแผ่น damp นะฮะนี่ซีลทางมะพร้าวสีขาวลากยาวไปนะครับเปิดหลุมไม่นี่ขึ้นมาหลุมยางอะไหล่นะครับรอยซีลนะครับแผงตั้งท้ายนะครับจะต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้นะครับรถเดิมๆเกรด A ครับ Yaris 1.2G plus นะฮะตัวแฮชแบ็ก5ประตูครับปี 2019 ครับตัวท็อปสุดนะฮะ 389,000 เลขไมล์ 32,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,600 สนใจรีบติดต่อครับสีบรอนซ์เงินตอนนี้รู้สึกจะมีอยู่คันเดียวด้วยนะที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ 389,000 นะฮะเบอร์โทรผมหน้าคลิปเลย 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับได้ดอกเบี้ยถูกนะได้รถสภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้นะครับถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าแงะให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าแงะให้ดูแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายต่อด้านหลังนะครับเปิดออกมาในเรื่องของโครงสร้างประตูฝั่งหลังขวานะครับเปิดมาปุ๊บนะครับรอยคีบระบอดครับต้องมีแบบนี้เห็นไหมครับมันจะมีสีที่แตกต่างอยู่นะโฟกัสใกล้ๆนะครับเนี่ยตัวรอยคีบระบอดเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆแบบนี้ทุกเม็ดคมๆกลมๆนะครับแสงอาจจะย้อนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะผมถ่ายช่วงเย็นละนะครับประมาณนี้ด้านหลังนะครับเปิดขึ้นมาดูให้ครบ นะฮะสำหรับ G พัดก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้สำหรับคนที่อยากได้ตัวท็อปนะอยากได้กุญแจ keyless แอร์ออโต้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วเบาะหนังนะครับเนี่ยรีโมทเป็น keyless แบบนี้นะครับมีปุ่มกดให้ปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถได้จากตัวกดปุ่มนี้เลยถ้ากุญแจเราอยู่ใกล้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับเปิดมาปุ๊บเป็นไงภายในคุณผู้ชมพวงมาลัยนะฮะสภาพแบบกริบไม่มีสึกไม่มีหลอเลยพวงมาลัย multifunction แบบ3ก้านนะครับแอร์แบ็กรอบคัน7ใบคุณผู้ชมนี่คือข้อดีของยาริสอีกหนึ่งอย่างนะครับแอร์แบ็กรอบคันเนี่ย7ใบเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะมาดูโครงสร้างต่อนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูออปชันฟังก์ชันภายในกันว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะเม็ดองเม็ดอาร์คครับเดิมๆตะเข็บเดิมโรงงานนะครับ 389,000 คุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 6,600 นะครับก็ถือว่าได้รถที่แบบว่าตัวท็อปไมล์น้อยไปใช้ในราคา rate ผ่อนที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับแม้แต่บาทเดียวเนี่ยผ่อนอยู่ 6,600 ผมมองว่าคุ้มนะมองว่าคุ้มนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆเสาบีนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับสติกเกอร์ลมยางนะครับสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนแบบนี้นะครับอยู่ครบถ้วนแบบนี้ สวยๆคุณผู้ชมครับเบาะหนังแน่นๆเดินด้าย stitching สีแดงเบาะหนังเป็นทรงสปอร์ตด้วยรองรับสรีระได้ดีนะครับรองรับอาการบาดเจ็บนะในกรณีที่แบบว่ามีอุบัติเหตุนะครับสำหรับการออกแบบของเขานั่นเอง ขึ้นมาบนตัวรถปุ๊บนะครับปุ่ม push start อยู่ฝั่งนี้ครับ parking sensor ครับปิดแจ้งเตือนในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยนะครับระบบ traction control ครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วใน Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูคันนี้ตัวท็อปสุดเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start ทีเดียว โอเคไหมคุณผู้ชมชึ่งเดียวติดนะครับดูครับเลขไมล์ฮะ 32,000 โลคุณผู้ชมไมล์แค่ 32,000 โลฮะกับราคาที่ขายอยู่เพียง 389,000 คุณผู้ชมครับ จะไปหาที่คุ้มๆจากนี้จากไหนนะครับผ่อนอยู่ 6,600 ครับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้รถปีใหม่ๆครับราคาครับผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับราคาบริษัทให้บริการราคาไหนนะครับผมขายราคานั้นนะครับไม่เกินแม้แต่บาทเดียว 389,000 เลขไมล์ 32,000 โลนะครับกับอีกหลักร้อยนะครับแล้วผ่อนอยู่เพียง 6,600 คุณผู้ชมครับจอทัชสกรีนก็มีให้นะฮะพร้อมกับกล้องถอยนะครับเนี่ยทัชสกรีนได้หมดเลยนะแล้วก็กล้องถอยมาเป็นแบบนี้ นะครับ นะมันอาจจะย้อนแสงนะคุณผู้ชมคือจอเนี่ยเวลาดูผ่านตาผมเนี่ยมันชัดแจ๋วเลยนะครับแต่พอผ่านกล้องไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีการย้อนแสงบ้างนะครับคือจอใช้ได้ปกติเลยทั่วไปนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้นะฮะแอร์ครับออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับปรับอุณหภูมิได้ปรับ แรงแอร์ได้นะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะฮะงดงามครับหัวเกียร์เดี๋ยวผมอนุญาตเปิดไฟโอเคหัวเกียร์นะครับเป็นหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก้านเกียร์จะเป็นสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้พร้อมกับก้านคันเกียร์ที่เป็นโครเมียมนะครับเป็น CVT แบบ7 speed ครับจับคู่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น เขาเรียกว่า Dual VVTi นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่โคตรทนสำหรับ Toyota เลยนะก็ใช้เขาเรียกว่าใช้บล็อกนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะยังไม่เปลี่ยนสักทีนะครับแม้กระทั่งตัวปัจจุบันนะคุณผู้ชม ตัวปัจจุบันก็ยังใช้เป็นรหัส Dual VVTi อยู่นะครับในเรื่องของToyota Yaris Toyota Altis Toyota Camry นะครับก็ใช้ตัวเครื่องยนต์ Dual VVTi นี่แหละคุณผู้ชมเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าชูโรงเลยดีกว่าในเรื่องของความทนทานนะครับอย่าง Altis เนี่ยหลายคนเนี่ยเห็นดีว่ามันไปอยู่ในแท็กซี่ทั้งหลายนะครับใช้งานเนี่ยบางทีไม่กลับเลยวิ่งกันเป็นล้านนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับความเป็น Toyota นี่คือข้อดีของ Toyota เลยครับทนอะไรถูกนะครับ หาซื้อได้ง่ายไม่แพงนะครับการดูแล maintenance ไม่สูงนี่คือข้อดีของ Toyota ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่แต่วันนี้เรากำลังอยู่กับ Yaris คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถและห้องเครื่องกันครับไปรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับคุณผู้ชมผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าคนที่ดูคลิปจนถึงตรงนี้แล้วนะครับดูหลังจากนี้จบผมว่าตัดสินใจได้เพราะว่ารถโคตรสดครับให้ดูก่อนดูห้องเครื่องให้ดูนี่ก่อนเลยฝากระโปรงคุณผู้ชมเดิมแท้โตโยต้านะครับที่สำคัญนะฮะ ฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมรถไม่ผ่านการทำสีฝากระโปรงมาเลย นะฮะฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมครับรถสดมากเนี่ยคุณผู้ชมดูหัวน็อต เดิมๆจากป้ายแดงมาแบบนี้เลยไมล์ 32,000 โลคุณผู้ชมครับ ตัดสินใจได้เลยครับใครที่กำลังมองหายาริสไว้ใช้งานนะครับเครื่องยนต์เป็น Duo VVTi E นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ฮะคุณผู้ชมครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับดูสภาพห้องเครื่องนะแห้งสนิทนะครับไมล์ 32,000 โล เครื่องยนต์เดินนิ่งๆ มันอาจจะมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างอัดฉีดห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเวลามีคนมาจองนะครับ มีคนตัดสินใจนะครับ ผมก็จะเอารถไปสปากันอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ก็จัดการให้แล้วเสร็จนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ เบ้าโช้คครับเดิมๆฮะ สติกเกอร์มอกครับ เบ้าโช้คฮะเดิมๆ ตะเข็บไม่มีโดนแกะโดนแงะนะครับ เดิมๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คคมๆกลมๆ หัวน็อตแก้มครับ หัวน็อตคานนะฮะ หัวน็อตตัวในทั้งหลายครับ เดิมกริ้งทั้งคัน คุณผู้ชมครับ ภูมิใจมากที่ได้นำเสนอรถคันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ Yaris Hatchback 5 ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยหลัก ๆ เลยที่สำคัญคือคันนี้ผ่อนถูกได้ไมล์น้อย ได้สภาพรถที่แบบเดิม 100% แบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากเลย ได้รถยนต์มือ 2 สภาพแบบนี้ไปใช้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะรีบติดต่อผมมานะครับ Yaris Hatchback 5 ประตูนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนยอดนิยมเลยช่วงนี้นะครับ ก็น้ำมันแพงนะครับ ก็อยากได้รถที่มันราคาถูกด้วยนะฮะถ้าจะไปซื้อไฮบริดอย่างนี้มันก็แพงนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูงบในกระเป๋าเราด้วยนะฮะ ก็ยาริสเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เลยในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับ Yaris Hatchback นะครับ 1.2G plus ปี 2019 ครับ เลขไมล์อยู่ 32,000 โล กับราคาที่ขายอยู่เพียง 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 ครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ